Come and sit by my side if you're lonely. Close your eyes, drink some tea together. Breathing in, breathing out, smile and come. You will feel that our life is so true. Come and sit by my side when you're tired. Close your eyes, put your hand on your heart. Breathing in, breathing out, smile and come. You will feel that our life is so true. Come and sit by my side if you cry. Close your eyes, put your hands on the earth. Breathing in, breathing out, smile and come. You will feel that the life is happy.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูไนท์มีนิทานสองเรื่องมาฝากเด็กๆเลย เด็กๆว่าสองเรื่องนี้เขาเหมือนกันตรงไหนคะ พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย อืม จริงด้วย เขากำลังกอดอยู่เหมือนกันเลย เอ๊ะ แล้วฝั่งนี้เขากอดแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงคะ แก๊งเจ้าเป็ด กับเจ้าห่าน อืม ทุกตัวหน้าตาใกล้กันเลย ทุกคนคิดว่าเขารู้สึกยังไงกันนะตอนกอด แล้ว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  ถ้าเป็นเล่มนี้ล่ะ ตอนกอดแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงนะ วันนี้นะ ด้วยความที่เล่มนี้จะค่อนข้างสั้นครูไนท์ก็เลยพามาฝากเด็กๆสองเล่มเลย ฟังไหวไหมนะ งั้นเดี๋ยวลองดูนะคะ งั้นเดี๋ยวให้แก๊งเล่มนี้ไปนอนพักก่อน เมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มต้นเราคุณให้หยิบยืมเพลงมาจากหมู่บ้านพลัมนะคะ ขอบคุณเพลงหมู่บ้านพลัมค่ะ นิทานเรื่อง เป็ดและห่าน เจ้าห่านต้องการ กอด เรื่องโดย Tad Hills เอ๊ะ เจ้าห่านเป็นอะไรนะ อืม เจ้าห่านบอกว่า ฉันรู้สึกเศร้า อืม รู้สึกเศร้า อ๋ออ๋อ ความเศร้า ก้อนความเศร้าที่มาจากเมื่อวานน่ะเนาะ ในนิทานความเศร้า ความเศร้าสีฟ้า เจ้าห่านก็รู้สึกเศร้า อืม ฉันคิดว่า ระหว่างที่เจ้าห่านกำลังจะบอกความรู้สึกและความต้องการของเขาออกไปอีก เพื่อนๆบอกว่า อืม รอก่อน รอก่อน พวกเรารู้แล้ว ว่าจะทำให้พวกเธอมีความสุขยังไงดี พวกเรารู้ พวกเรารู้ เดี๋ยวพวกเราจะให้กำลังใจเธอเองนะ เจ้าห่าน ไปเล่นซ่อนหากันดีกว่า เริ่ม อืม ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณนะ ฉันแค่ต้องการ โอเค โอเค ไม่เล่นซ่อนหาก็ได้ งั้นพวกเราไป ไปวิ่งไล่จับกันโอเคไหม วิ่งไล่จับแล้วนะ เริ่ม อืม ฉันว่าฉัน ไม่ได้ต้องการมันจริงๆหรอก โอเค โอเค งั้นพวกเราก็ โอะ โอะ ลองแบบนี้ดูไหมล่ะ พวกเรามา มาตีลังกากันดีกว่า ไม่เป็นไรล่ะ ขอบคุณ ฉัน ฉัน เอางี้ เอางี้ พวกเราเล่นน้ำกันก็ได้นะ พวกเราทุกตัวพร้อมจะเล่นน้ำกับเธอเจ้าห่าน ไม่ ไม่ ไม่ดีกว่า ไม่ละ มันรู้สึกแย่นะ ไม่ดีกว่า โอ้ งั้นพวกเรารู้แล้วว่าเธออยากร้องเพลงใช่ไหม ไม่ ฉันไม่ต้องการ อืม เจ้าห่านต้องการอะไรนะ กอด อ๋อ ขอกอดหน่อยนะ โอ้ ครูไนท์ดีใจกับเจ้าห่านจังเลย ที่ได้กอดอุ่นๆจากเพื่อนๆทั้งสาม เป็นกอดที่อุ่นมากๆเลยค่ะ งั้น ครูไนท์ว่าตอนนี้เจ้าห่านน่าจะกำลังใจดีขึ้น เพราะได้พลังกอดจากเพื่อนๆไปเต็มเลย เราลองให้เจ้าห่าน มาพบกับการกอดอีกรูปแบบหนึ่งดูนะ ว่าเมื่อกี้พวกเราเห็นห่านกับเป็ดกอดกัน ครูไนท์กอดเด็กๆ ครูไนท์กอดครูพิง เด็กๆกอดตุ๊กตา เด็กๆกอดคุณแม่ เด็กๆกอดคุณพ่อ เอ๊ะ แล้วในโลกนี้ เรากรอ <laughs> แล้วในโลกนี้เรากรอ <laughs> ขอโทษค่ะ แล้วในโลกนี้เด็กๆว่าพวกเรากอดอะไรได้อีกบ้างลูก อืม กอดอะไรดีนะ แล้วเวลาเด็กๆกอดเด็กๆรู้สึกยังไงอะคะ ถ้าเป็นครูไนท์เหรอ เวลาครูไนท์ได้กอด ครูไนท์ก็จะยิ้ม รู้สึกอบอุ่น แล้วในโลกนี้เรากอดอะไรได้อีกบ้างนะ อ๋อ อ๋อ ครูไนท์ชอบกอดต้นไม้ด้วย ขอต้นที่ตัวใหญ่ๆเลย คุณลุงต้นไม้ คุณปู่ต้นไม้จะใจดีมากเลย อืม กอดอะไรได้อีกนะ งั้นเราลองมาฟังกันอีกเล่มหนึ่งดูเนาะ ว่าพวกเขากอดอะไรกันบ้าง นิทานเรื่องกอดจาก เอส ซี จี เรื่องและภาพโดย มากิ ซาซากิ แปลโดย มารีนา โคบายาชิ สาวน้อยกำลังกอดกับใครนะคะ อืม เขากอดกันที่ไหนนะ กอด ณ ชายหาด ณ ชายหาดเงียบสงบ มีเพียงเสียงคลื่นและนกน้อย อ่ะ คุณม้าลาย อ้าว คุณอูฐ คิดถึงจังเลย ขอกอดได้ไหม กอด <laughs> อ่าคุณจระเข้ อ้าวคุณแพนกวินสบายดีใช่ไหม กอดหน่อยนะ คุณลุงหายไปไหนมา ไงไงเจ้าปลาหมึกยักษ์ ทั้งคู่วิ่งเข้าหากันเพื่อที่จะ กอด โห มือเยอะๆของเจ้าปลาหมึกโอบกอดคุณลุงได้ทั้งตัวเลย คุณหมู ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ว้าว หนูคิโนโกะจัง เสียงคลื่นยังคงดังอยู่ แล้วทั้งคู่ ก็วิ่งเข้าใกล้กัน ใกล้กัน เพื่อจะมากอดกัน ดีใจจังที่ได้เจอกัน คุณม้าลายกอดเจ้าอูฐด้วยความรัก จระเข้และแพนกวินกอดกันด้วยความรัก คุณลุงและปลาหมึกกอดกันด้วยความรักและความคิดถึง หนูน้อยและเจ้าหมูก็เช่นกัน และตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังกอดกับทะเล เขาค่อยๆลาลับไป แสงพระอาทิตย์สะท้อนน้ำทะเล โอ้ ในที่สุดดวงตะวันก็มากอดกับทะเลแล้วค่อยๆหายตัวไป เพื่อกลับไปพักผ่อนและกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ เมื่อกี้เราเจอตัวละครหลายตัวเลย ว่าใครกอดกับใครบ้าง เด็กๆพอจะจำได้ไหมว่านี่เป็นเงาของใครคะ จระเข้หรือเปล่าตัวนี้ เอ๊ะ แล้วนี่ล่ะเป็นเงาของใครเอ่ย นี่ล่ะ นี่น่ะ นี่เจ้าหมูแน่ๆเลยใช่ไหม แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ นี่คือเพนกวินหรือเปล่า โอ้คุณไนท์เริ่มตาลายต้องให้เด็กๆช่วยแล้วล่ะ ว่าเงาแต่ละตัวเป็นของใครบ้าง และเด็กๆจำได้ไหมนะ ว่าเพนกวินกอดกับพี่หมูหรือเปล่า งั้นเราลองดูนะ ว่าเด็กน้อยกอดกับใครนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อืม กอดกับใครนะ อืม เด็กน้อยกอดกับเจ้าหมู แล้วแล้วแล้ว แล้วไหนคุณลุงนะ นี่ใช่คุณลุงไหม อืม อ๋อ สงสัยคุณไนท์ตาลาย คุณลุงกอดกับใครลูก มีมือเยอะๆเลย ใช่แล้วใช่แล้ว คุณลุงกอดกับปลามือ แล้วเจ้าอูฐกอดกับจระเข้ไหมนะ อ๋อไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะสิ เจ้าอูฐกอดกับม้าลาย อืม งั้นก็เหลือเจ้าจระเข้กับเพนกวินที่มากอดกัน อืม วันนี้เด็กๆได้กอดคุณพ่อคุณแม่แล้วยังคะ และได้กอดตุ๊กตาแล้วยังเอ่ย จริงๆอ่ะ ครูไนท์มีเทคนิคด้วยนะ ถ้าสมมุติเราคิดถึงใครมากๆแล้วเรายังไม่ได้เจอเขา เราสามารถกอดตัวเราเองได้ด้วยนะเด็กๆ กอดตัวเราเองเอามือสองข้างมาไขว้กัน แล้วก็กอดตัวเราด้วยความรักได้เหมือนกันนะ แล้วก็ส่งความคิดถึงไปทางสายลมเลย ขอบคุณเด็กๆที่ฟังเป็นเพื่อนกันสองเล่มเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ